เงินที่ยืมไปอ่ะเมื่อไหร่จะคืน
นี่หวาน คุณจะมาพูดเรื่องนี้ทำไมเนี่ย น่าอายช
นี่ยอด นี่ขนาดแกสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันนะ แฟนแกก็ทำตัวเป็นใหญ่แล้วเหรอ
หวาน นี่มันเรื่องของผม คุณจะมายุ่งทำไม อ๋อ ผมคงให้ท้ายคุณมากเกินไปละสิ
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้อะ เงินก็เงินของฉัน
นี่ ยอด ถ้าอยากได้เงินคืนน่ะก็มาพูดกับฉันตรงๆไม่ต้องให้แฟนมาทำอะไรแบบนี้ จะบอกอะไรให้นะ ไอ้เงินที่ยืมไปเนี่ยคืนแน่ แต่ไอ้ความสัมพันธ์เป็นเพื่อนระหว่างเราสองคนเนี่ย จบลงแค่นี้พอละ
เฮ้ยเจ นี่หวานทำไมคุณต้องทำให้ผมขายหน้าตลอดเวลาเลยวะ โอ้ยพี่เจ
เฮ้ยพี่ยอด กี้ขอยืมรถพี่ยอดหน่อยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นกี้เอามาคืนเดี๋ยวเติมน้ำมันให้เต็มถังเลย
กี้ กี้คุยกับใครอยู่นี่รู้ตัวไหม เห็นพี่เป็นคนขี้งกขนาดนั้นเลยหรือไง ได้สิจ๊ะ สำหรับกี้เนี่ยพี่ให้ได้อยู่แล้ว
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอามานี่ รถคันเนี้ยฉันต้องใช้
นี่คุณ กี้ก็เป็นน้องผมนะแค่ยืมรถไปแป๊บเดียวอ่ะจะเป็นอะไรไปอ่ะ
ใช่พี่หนูอะให้ยืมแล้วแล้วพี่อะมีสิทธิ์อะไรไม่ให้หนูยืม
ก็สิทธิ์ตรงที่ว่า รถคันเนี้ย พ่อฉันเป็นคนซื้อให้ฉัน แล้วน้ำมันรถ ฉันก็เป็นคนเติมไง
พี่ยอดรถนี้ไม่ใช่ของพี่ยอดหรอ เฮ้ยเสียแรงอ่ะที่แม่บอกว่าพี่ยอดอ่ะพึ่งพาได้มากที่สุด
คุณมีสิทธิ์อะไรให้ฉันคอยแก้ปัญหาให้คุณตลอด
ก็ผมเป็นแฟนคุณไง ถ้าผมมีหน้ามีตาเนี่ยก็ช่วยส่งเสริมให้คุณไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมฉันต้องอยากได้หน้าด้วย เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณทำให้ตัวเองดูดีแล้วทำให้ฉันน่ะดูแย่ตลอด
นี่ ฉันรู้จักกับครูสอนภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเลยนะ ถ้าจะช่วยให้หลานนายนี่เกรดดีขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลย
นายนี่ connection เยอะจริงๆขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน
แน่นอน ถ้าอย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะ
คนที่คุณจะติดต่อให้เพื่อนเนี่ย ใครเหรอคะ
อ๋อ ตี้น่ะ เออนี่หวาน ได้ข่าวว่าพี่สาวคุณเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนี่ ช่วยสอนให้หลานตี้เขาหน่อยสิ
แต่ว่าครูที่สอนในโรงเรียนเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้สอนนอกเวลานะคะ
แต่ว่าวันนั้นน่ะผมเห็นเขาสอนให้น้องคุณอยู่นี่
นั่นมันก็คนในครอบครัวยังไงล่ะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะพี่ฉันก็ไม่ได้คิดเงินด้วย
ถ้างั้นดีเลย ก็ไม่ต้องคิดเงินเพื่อนผมสอนเพิ่มอีกสักคนเดียวจะเป็นไรไป เอาแบบนี้แล้วกันนะ กินข้าว กินข้าว
พี่ยอด ไหนบอกว่ามิวสอบติดมหาลัยแล้วอ่ะจะมีของขวัญให้ไง พี่ไม่ได้ลืมใช่ไหม
ใครว่าพี่ลืมล่ะ นี่ไงเตรียมไว้ให้แล้ว
นี่ ไอโฟน สิบห้า Pro Max เลยไม่ใช่หรอ หุยถ้าเป็นพ่อแม่นะไม่ซื้อให้แพงขนาดนี้หรอก
ทีนี้มิวรู้แล้วใช่ไหมว่าใครใจดีกับมิว
พี่ยอดใจดีที่สุดเลย งั้น กลับบ้านไปใส่ซิมก่อนนะ
จ้ะ
พี่หวานพี่อะคบกับคนที่ใจดีแบบพี่ยอดแบบเนี้ยพี่โชคดีมากเลยรู้ปะ กลับบ้านกันนะ
นี่ คุณเอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้เขาไปได้ไงอะ
ก็มิวเขาสอบเข้ามหาลัยได้ ให้โทรศัพท์ไปก็ดีแล้วนี่
แต่โทรศัพท์เครื่องเก่าของฉันมันพังแล้วอะแล้วฉันก็คิดแล้วคิดอีกอะฉันตัดสินใจนานมากเลยนะกว่าฉันจะซื้อเครื่องใหม่ได้อะแถมเครื่องนั้นยังผ่อนอยู่อีกด้วยอะ
นี่คุณ แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยจะอะไรกันนักกันหนาวะ อีกอย่างนึงผมสัญญากับมิวเขาไว้แล้ว ถ้าผมไปเอาคืนนะผมก็ขายหน้าแย่สิ
บ้านหลังนี้น่าจะตอบโจทย์คุณลูกค้าที่สุดแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้กับที่ทำงานของคุณลูกค้าค่ะ
เออนี่คุณ เดี๋ยวผมไปรับสายเอานะ
พอดีว่าฉันอยากถามหน่อยอะค่ะว่าฉันขอคุยกับเจ้าของบ้านโดยตรงได้ไหม ฉันจะคุยเรื่องขอแบ่งค่าเช่าอะค่ะ เพราะว่าถ้าฉันเอาเงินค่าเช่ามาจ่าย มันก็เยอะเกินไปอะค่ะ
คือพอดีเจ้าของบ้านหลังนี้เขาอยากให้เช่าเป็นรายปีอะค่ะ ไม่งั้นบ้านหลังนี้คงไม่ว่างมาถึงตอนนี้หรอกใช่ไหมคะ
นี่คุณ เอาเงินมาห้าหมื่นสิ
เอาไปทำอะไรอะคะ
ไอ้เจมส์โทรมาหาผมมันขอยืมเงิน มันเดือดร้อนมากจริงๆนะเอามา
แล้วเขาได้บอกไหมคะว่าขอยืมไปทำอะไรอะ
นี่คุณจะถามนะเยอะแยะเนี่ยถามเยอะก็ต้องให้ยืมอยู่ดี
ตัวคุณเองก็ไม่มีเงิน ยังจะมาขอยืมเงินฉันไปให้เขาอีก
เพื่อนมาขอยืมเงินถ้าผมไม่ให้ยืมก็ขายหน้าผมแย่สิ เอามานี่เอามานี่ ไปไป
เอ่อตกลงบ้านหลังนี้
ยังไม่เอาดีกว่าค่ะ ขอโทษนะคะ
นั่นก็ญาตินี่ก็เพื่อนเขาพูดมาแบบนั้นน่ะจะให้ผมทำยังไง
เดี๋ยวก็ญาติเดี๋ยวก็พี่น้องอ่ะคุณเคยนึกถึงฉันบ้างไหม คุณไม่เคยนึกถึงใจของฉันบ้างเลย แต่ถ้าคุณอยากมีหน้ามีตาในสังคมอยากหน้าใหญ่ใจโตมากเนี่ย ได้ ถ้าอย่างนั้นคุณก็ทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองแล้วกัน
นี่ คุณหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า ถ้าคุณอยากมีหน้ามีตาในสังคมมากนะ คุณก็ทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องคอยพึ่งพาให้คนอื่นแก้ปัญหาให้ ฉันเหนื่อยแล้วที่จะต้องแก้ปัญหาให้คุณตลอด เพราะฉะนั้น เราสองคนเนี่ยเลิกอ๋อแต่มีอีกอย่างหนึ่งนะ ช่วยเอาเงินมาคืนฉันด้วย เพราะถ้าคุณไม่คืน ฉันจะเอาเรื่อง
ได้ แต่ว่าคุณอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
อยากได้น่าจะลืมความสำคัญของเรา เพราะว่าความอยากได้อยากมีของเขา จึงทำให้เราเป็นทุกข์ทรมาน ถึงแม้ว่าเราจะทำดีกี่ร้อยกี่หมื่นครั้ง เขาก็ไม่เคยรักเราหรอก